พี่น้องครับเบิ่งเด้อครับลุงแม็กตึกใหญ่เบิ่ง
ไปเลยครับ นี่ครับ
โอ้
ไปใส่บัน
ย บ้านหัวอาหารตึกเอาปลาเอานี่ไหมครับพี่น้องครับ โอ้
เบิ่งครับเพิ่นลงแล้ว
เอาไอ้น้องครับบัดที่นี่หัวอาหารปลาแพงในยุคนี้เฮ็ดจังไดมันบ่ขาดทุนบ่อายคือเลี้ยงปลาได้โดนแท้ครับ
บ่ครับเพราะว่าก็คือมีอาหารลดต้นทุนนำครับนี่
<laughs>
เพิ่นลงไปข้างล่าง
อาหารปั้นก้อนเฮ็ดลดต้นทุนเด้อครับพี่น้องครับ
นี่ครับเดี๋ยวเพิ่นก็สิขึ้นมากิน
ครับผมเดือนหนึงนี่ได้ปั้นหลายปานใดจังพอกินปลาครับอ้ายนี่
ทุน
ครับ
นั่นลงไปเลยพี่น้อง
อาหารปั้นก้อนนี่เฮาใช้ได้กับปลาอีหยังเนี่ยครับไอ้น้องครับ
ได้ทุกปลาครับ
ได้ทุกปลา
แมน
นี่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะครับเนาะ
แมนเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี่ก็เอามาจับคู่ไว้ครับ
ครับ
นี่เพิ่นกำลังโค้มกัน
กำลังโค้มกันครับพี่น้อง
ตัวนั้นที่เป็นแหแดงสมกับห้ำ
ครับเพราะว่าหนึ่งพันตัวนี่มันบ่เกินกำลังเนาะไอ้เนาะ
เพราะนี่ แมน
นี่ครับพี่น้องตักขายโอ้ย <laughs> ตักเอาจังซี่เลยเนาะไอ้เนาะ
แมนบ่ต้องตึกแหยากครับ
บ่ได้ตึกแหยากครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องครับ น้องน็อตชาวสวนยุคใหม่มาแล้วครับ มื้อนี้พาพี่น้องเฮามาทำเกษตรในพื้นที่หน่อยครับพี่น้องครับ ประมาณพื้นที่หนึ่งไร่พิกัดแปลงนี้อยู่บ้านโนนสังครับตำบลโนนสังอำเภอกันทรม จังหวัดศรีสะเกษครับนี่ครับเจ้าของแปลงเกษตรวัยรุ่นยุคใหม่ไอ้บ่าวขนองบุญมูลหรือว่าไอ้น้องสวัสดีครับไอ้ครับ
สวัสดีครับผมบ่าวน้องครับผม
เกษตรวัยรุ่นยุคใหม่เลี้ยงกบเลี้ยงปลา
แมนครับเลี้ยงกบเลี้ยงปลา
ครับผมเจ้าของฟาร์มกบป่าผ้ารวยครับพี่น้องครับเฮ็ดเกษตรนี่ในพื้นที่หลายปานใดครับ
อยู่นี่ประมาณหนึ่งไร่หนึ่งงานครับผมเอามาเฮ็ดเกษตรเนาะแต่ว่าทั้งเบิดที่จริงเนี่ยอยู่หาไร่ครับหม่องนี้อยู่หาไร่แต่ว่าบ่าวน้องน่ะเอามาเฮ็ดเกษตรแค่พอเพียงแล้วก็ให้หมุนเวียนมีรายได้อยู่ตลอดนะครับแค่เอามาเฮ็ดอยู่นี่ประมาณหนึ่งไร่หนึ่งงานครับผม
ครับเริ่มเฮ็ดได้โดนแล้วบ่ครับนี่
อยู่นี่ผมเริ่มเฮ็ดนะแต่ก่อนนะบ่อข้างล่างน้ำอยู่ประมาณห้าปีแล้วครับแล้วเอาขึ้นขึ้นมาอยู่นี่ปีหนึ่งครับผม
ปีกว่าแล้ว
แมนแต่ว่ามาเฮ็ดจริงๆนั่นคือมาเฮ็ดจริงๆเลยอยู่ประมาณปีหนึ่งครับผม
ครับเอาเป็นหยังพื้นที่มีตั้งหาอะไรคือมาเฮ็ดไร่เดียวครับไอ้น้อง
เพราะว่าเอามาเฮ็ดไอ้พวกเฮาดำนานํนะครับเฮ็ดข้าวนำเนาะเพราะว่าเฮาก็จะเฮ็ดข้าวแล้วก็จะมีข้าวแล้วก็จะมีปลามีอาหารให้เฮากินนำนะครับก็เลยคิดว่าเอามาเฮ็ดหนึ่งไร่หนึ่งงานนี่ก็คือให้มีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอดถ้าเฮาเฮ็ดตั้งแต่ข้าวหลายก็คือ
ครับ
ก็ได้กินอยู่นะครับพี่น้องแต่ว่าข้าวนะให้ปีหนึ่งเนาะปีละเทียครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็คือเฮาหมุนเวียนในตลอดปีเลยครับ
ครับ โอ้ ครับผมแบ่งที่นามาทำอยู่ทำกิน
แม่นครับ
โอ้ ครับผม อันนี้ขุดสระเลี้ยงปลานะครับเนาะ
แม่นครับตัวนี้ก็มีปลาหลายปลาครับตัวนี้สิเป็นบ่อปลาร่วม
ครับ
สิมีปลาบึกปลาบึกปลาสวายปลาเทโพอยู่นี่ประมาณสิบเอ็ดชนิดครับผมอยู่ในนี้
อู้ปลาสิบเอ็ดชนิดครับพี่น้องครับเขาบ่แง่กันอยู่บัดยังล่ะบ่อ้ายครับนี่
แม่น ครับร่วมเลย
<laughs>
ตัวนี้อยู่ประมาณเอามาเลี้ยงอยู่นี่ปีหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ขายออกไปน้ำเด้นี่ก็คือตึกขึ้นไปว่าหันเพิ่นเพิ่นมาซื้อเอาน้ำอยู่ประมาณเพิ่นมาแยกเอาตั้งแต่ปลาตะเพียนนะครับปลาปากนะสิบโลเอาให้เพิ่นครับ
ครับ
ครับผม
โอ
ก็เฮาก็ตึกแหแล้วก็เอาขึ้นใส่กะละมังให้เพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็มาซื้อหลายคนแล้วล่ะครับนี่
้ ครับ คนเริ่มมาซื้อเรื่อยๆบัดนี้แรกเริ่มเดิมที่นี่พื้นที่ตรงนี้เป็นจั่งใดครับไอ้น้องครับ
แม่นครับ ตัวนี้สิเป็นหน้าเขาครับเพราะว่าหมองนี้น้ำนะครับน้ำมันมันจะมีอยู่ตลอดนะเฮ็ดเขาเฮากะบ่ค่อยงามปานใดก็เลยว่าเออเอามาแปรเปลี่ยนดีกว่าเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนมักเกษตรนะ
ครับ
ก็เลยเอามาเปลี่ยนก็คือแต่ก่อนนี่จะมีบ่อผายางพอเฮ็ดได้แล้วเฮาเฮาเลี้ยงปลาแล้วมันได้ขายนะครับบ่อเดียวได้เลี้ยงแค่ห้าร้อยตัวปลาดุกนะครับ
ครับ
พอพอได้ขายแล้วเอาไปเลาะขายตามบ้านนะมันได้ขายก็เลยก็เลยคิดว่าเออเอามาเฮ็ดนี่ดีกว่าก็เลยมาเพราะว่าจังไดน้ำก็บ่บกจักเที่ยก็ข้าวก็บ่ค่อยงามนะเพราะว่าไร่นี่เนาะครับเนาะ
ครับผม
ก็เลยเอามาให้รถแมคโครเพิ่นน่ะมาเฮ็ดแปลงเป็นร่องเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ก็เลี้ยงปลาครับผม
โอ้ ตอนแรกเริ่มต้นเลี้ยงในบ่อผายางห้าร้อยตัวแล้วมันขายได้
แม่น ครับผม
ก็เลยมาเริ่มปรับพื้นที่ขยายเพิ่ม
ขยายเพิ่มครับ
โอ้ สาเลิกปานใดครับนี่ครับไอ้น้องครับ
เมตรหนึ่งครับผม
ลึกหนึ่งเมตร
แม่น
ใส่แมคโครจกเบิดงบหลายปานใดครับนี่
ตัวนี้คือเฮาแลกเปลี่ยนกันครับผมก็คือเพิ่นเอาดินเฮาได้สาครับก็คือบ่ได้เสียหยังเลย
ครับ เอาดินให้เขาฟรี
แม่นครับ แม่นแม่นครับเพิ่นมาเอาดิ้นไปแล้วเฮาก็ได้สาครับ
โอ ครับ เขาก็มาจกให้เฮาฟรีๆเฮาก็ได้สาแบบที่บ่ต้องลงทุน
แม่นครับ
แล้วก็
บ่ได้ลงทุนเลยเพิ่นมาเอาไป
พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ลุ่มมันเก็บน้ำอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ
เก็บน้ำได้ตลอดเลยครับตรงนี้
บัดนี้มีทั้งหมดจักบ่อครับไอ้น้องครับนี่
หาครับหาบ่อ
ห้าบ่อ
แม่นครับ
เลี้ยงปลาเรื่อยๆเลย
ครับผมก็คือคือรุ่นนี้จะเอาขึ้นนี่ก็คือเอามาใส่กระชังนี่ไว้ไว้แต่ขายเวลาเขาขายเนี่ยมันจะตักง่ายนะครับ
ครับ
ก็คือเขาดึงแพร่กระชังมาเลยเขาก็เอาสวิงเขาตักเอาเลยมันจะง่ายกว่านะครับ
โอ
ก็คือนี่ละปล่อยลงในบ่อดินเนี่ยให้เพิ่นใหญ่ก่อนครับ
้ ครับผม
ใหญ่แล้วกะว่าพ่อขายแล้วประมาณ สี่ห้า เดือนเนี่ยเขาก็สูบเบิดบ่อเลย
ครับ
สูบน้ำออกเบิดบ่อนี่ก็เอามาพักใส่กระชังลอยเฮานี่ไว้ เวลาเราจะจับขายง่าย
ครับผมมันสิได้จับแล้วฮื้อกระชังขึ้นตักเอาปลาไปขายเลยอู้คุณนะพี่น้องครับ
แม่นครับ นี่คือเราเอาปลาดุกอุยบ่อนี่เป็นบ่อปลาดุกอุยครับ
บ่อปลาดุกอุย
ครับผม
บัดนี้เลี้ยงปลาอหย่างแน่ครับที่ไอ้น้องเลี้ยงหมุนเวียนทั้งปีนี่ครับ
หมุนเวียนส่วนมากก็สิมีปลาดุกอุยกับปลาไอ้ดุกยักษ์ครับผม
ปลาดุกอุยกับปลาดุกรัสเซีย
แมนแมนปลาดุกรัสเซีย
ปลาหลายบ่ครับไอ้น้องครับแต่ละบ่อ
หลายอยู่ครับ แต่ว่าบ่อนี่เอาขึ้นมาขาย ขายหลายเที่ยแล้วครับ เพิ่นเริ่มสิเบิดจะเบิดแน่แล้วนี่
ครับบ่อนี่เอาขึ้นมาขายหลายเที่ยแล้วห้วยปลาคือยังหลายอยู่ครับนี่
แมน ครับยังหลายเดี๋ยวให้เพิ่นมาตึกแหเลย
อู้พี่น้องครับเบิ่งเด้อครับลุงแม็กตึกใหญ่เบิ่ง
ไปเลยครับ นี่ครับ
<laughs> โอ้ย
ไปใส่บัน
บ้านหัวอาหารตึกเอาปลาเอานี่ไหมครับพี่น้องครับโอ
เบิ่งค้รับเพิ่นลงแล้ว
เอาไอ้น้องครับบัดที่นี่หัวอาหารปลาแพงในยุคนี้เฮ็ดจังไดมันบ่ขาดทุนบ่อ้ายคือเลี้ยงปลาได้โดนแท้ครับ
บ่ครับเพราะว่าก็คือมีอาหารลดต้นทุนนำครับนี่
อาหารลดต้นทุน
แมนอาหารก้อนแล้วก็เฮ็ดเอง
ครับ
เพราะว่าเราก็จะมีอาหารนี่แหละครับ ตามสวนเรามีต้นกล้วยต้นม่อนแหน่ก็เอามาหั่นแหละเอามาสมกันแหละเราก็มาปั้นเป็นก้อนครับผม
โอ้เป็นอาหารปั้นก้อนพุ่นนะครับพี่น้องตากแดดอยู่พุ่นครับ
แมนสิมีแหนแดงแหน่นี่ครับแหนแดงกับแมน
ครับแหนแดงก็ซอยลดต้นทุนได้
แมน
อู้
แต่ว่านี่เพิ่นบ่ทันแห้งปานใดครับนี่
เฮ็ดดีแห้งเด้อครับพี่น้องนี่ครับโอ้สาตื้นๆนึงเนาะไอ้เนาะ
เบิ่ง แมนครับเมตรเดียว
ประมาณหนึ่งเมตรครับแล้วก็ขุดฟรีพร้อมโอ้แสดงว่าคันเฮามีพื้นที่แล้วก็อยากขุดสานี่ก็แบบว่าไปให้เขาเอาดินฟรีๆเลยก็สามารถเฮ็ดได้เนาะไอ้เนาะ
ครับ ได้ครับได้
โอ้พุ่นนะครับปลาดุกหยังล่ะครับไอ้นี่
เบิ่งครับ ปลาดุกอุยครับ
ปลาดุกอุยบ่ครับ
แมน
ปลาด
ปลาดุกอุย
โอ้
บ่ถือบ่ถือบ่ถือ ปลาดุกอุ้ยปาดบ่ได้ต้องอุ้ย
<laughs> อุ้ย
เอ้ย
<laughs> มันคือสีงามแท้ล่ะครับไอ้ตัวมันก็เป็นสีเหลืองๆอุ้ยหุ้ยแท้
เพราะว่าเพิ่นอยู่น้ำแบบขี้ดินดากกันนะครับขี้ดินเหนียวเฮา
ท้องบ่นี่
โอ้
ท้องหรือขี้โพ
อยู่ในน้ำดินดาดดินเหนียวมันก็เลยตัวสีเหลืองเนาะครับเนาะ
แมน ครับออกเหลือง
บอกง่ายๆเลยคือน้ำเหลืองปลาก็ตัวก็สิสีเหลืองนำ
นะครับ แมนโตงามครับ
เลี้ยงจักเดือนแล้วครับนี่รุ่นนี้
อยู่นี่อยู่ห้าเดือนแล้วครับนี่บ่อนี่
ประประมาณห้าเดือน
แมนรุ่นนี้แหละจับขายขึ้นเบิดเลยนี่
ครับ
เพราะว่ารุ่นนี้เพิ่นก็มาซื้อหลายเจ้าแล้วครับนี่เพราะว่าก็เลยสิได้จำเป็นก็ต้องจับขึ้นมาเบิดเลย
ครับ โอ้บ่แม่นมันไข่บ่อ้ายนี่คือท้องเอานี่แหละ
แมนแมนครับฝนตกถ้าฝนตกแล้วไข่เลย
ฝนตก ปลาเริ่มไข่แล้วพี่น้องครับ
แมนแมนบ่ทันเพาะครับแต่ว่าสิมีตัวใหญ่อยู่ในนี่อยู่ประมาณสามตัวอยู่นี่สิเพราะว่าจะเอาขึ้นไปแล้วสิเอาไปใส่กระชังบกไว้
โอ้ ครับผม
เพื่อเราจะเพาะเองได้นะครับ
โอ้สาน้อยๆตื้นๆจังสิจับกินง่ายจับขายง่ายหน่อยเนาะ
แมนครับ
เอาความกว้างบ่อหนึ่งนี่จักเมตรครับนี่
ความกว้างนี่อยู่เจ็ดเมตรครับความกว้างเนาะความยาวนี่อยู่สิบเอ็ดเมตร
ยาวสิบเอ็ดเมตร
แมนครับ
ปล่อยปลาลงบ่อละจักตัวครับ
แต่ก่อนนี่ปล่อยลงบ่อนี่อยู่ประมาณพันโตครับ
ประมาณพันตัว
แมนมันจะบ่แออัดเกินไปนะ
โอ้พันตัวก็บ่ได้หลายเกินไปน้อยเนาะ
ครับผม
ครับครับ
แต่ว่าถ้าอยากเต็มที่ก็คือ ถ้าเราอยากเน้นอาหารหลายๆเนี่ยก็คือบ่อนี้ได้อยู่ประมาณ ห้าพัน
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าจะเฮ็ดแบบบ่ให้ปลาแบบแออัดเกินไปนะครับเราจะเลี้ยงอยู่ประมาณสามเดือนเราก็จับขายได้แล้วเราก็บ่จำเป็นต้องเลี้ยงหลายนะ
ครับ สามเดือนก็เริ่มขายได้แล้ว
แม่น
พวกนี้เด้อครับพี่น้องอาหารปั่นก้อนครับ คืออันนี้อาหารผลิตเอง
แม่นครับเฮ็ดเองเลย
มันมันปลามันกินอีหลีอยู่บ่ครับใส่ลองเบิ้งครับ
แม่นครับมาทดลองมันก็ได้
ครับผม
พอเพิ่นว่าท่านแห้งบันไดนะถ้าโยนลงไปนี่
วิธีการเฮ็ดจั่งใดครับพี่น้องครับนี่
ปกตินี่ถ้าถ้าแห้งอยู่ประมาณสามมื้อถ้าแดดดีจังซี่สามมื้อนี่โยนลงไปเพิ่นจะลอยเลยเพิ่นจะฟูขึ้นเลยนะ
ครับ
ปลาเฮาก็จะไล่กินแต่ว่าตอนนี้เพิ่นเพิ่งจะเฮ็ดใหม่นะมันบ่ค่อยแดดครับผมนี่ก็เลยจะเอามาให้ตอนนี้เฮาก็ต้องมาว่างไว้นี่สิก่อน
ครับอู้
เดี๋ยวเพิ่นจะ ขึ้นมากิน
บ่ปลาดุกคือกันนี่ครับนี่ครับ
แม่นตัวนี้บ่อนี่ครับตะกี้เลี้ยงปลาดุกใส่หนีครับนี่เลี้ยงปลาดุกใส่หนีพ่อ
ครับ
กระช่างเพิ่นพายุมานะครับ เสือกขาดละปลาเฮาก็เลยออกไปก็เลยกลายเป็นอยู่น้ำกันกับปลาปลาสวายเลย
โอ้ ครับครับครับร่วมกันกับปลาสวาย
แม่นครับ แม่น
โอ้มาอีหลีครับพี่น้องครับนี่ครับ
แม่นครับ
เอาเอาอ้ายเว้าสูตรให้ฟังหนะครับนี่มันก็น่าสนใจนะครับปลามารุมกันกินเลยพี่น้องครับ
แม่นครับตัวนี้ก็คือซิมีเฮากับส่วนผสมก็คือนี่แหละครับอาหารอาหารเม็ดของเพิ่นเนาะ
ครับ
อาหารเม็ดเพิ่นนี่ประมาณโลนึงอาหารของเพิ่นน่ะเฮาต้องแช่น้ำก่อนแช่น้ำให้เพิ่นแบบเฮามาบายเบิ่งนี่เพิ่นจะเปื่อยออกนะครับ แล้วก็ก็จะมีไอ้มีห้ำอยู่ประมาณห้าโลจังซี่ก็ได้ครับ
ครับ
ห้ำห้าโลก็แล้วก็เอามาผสมกันที่มีต้นกล้วยต้นกล้วยเฮาก็สับๆบางๆแล้วก็จะ โอนมีส่วนหลายอย่างอยู่ครับ ครับผมก็สิมีตามสวนเฮานี่ล่ะก็สิมีพวก ต้นใบม่อนนี่ครับใบม่อนนี่ก็แม่นนะใบม่อนก็ได้
ใบ
แหนแดงก็ได้ครับนี่
เนื้อแดงก็ได้
แม่น
ผักตบได้บ่ครับ
ผักตบนี่ได้คือกันครับนี่ผักพวกนี้เฮาก็หั่นหั่นให้ให้เป็นบางๆนะเอามาผสมกันเลยเฮาก็มาคลุกเข้าเข้ากันแล้วก็ ขาดบ่ได้ก็คือกากน้ำตาลครับ
กากน้ำตาล
แม่นประมาณกากน้ำตาลประมาณแก้วนึงนี่เฮาเอามาเทลงไปเลยแล้วก็สมน้ำอยู่ประมาณ ประมาณอยู่ประมาณ สี่ลิตรก็ได้ครับน้ำสี่ถึงห้าลิตรเฮาก็เอามา ขยำขยำออกให้เพิ่นแตกให้ว่าซ่าวขึ้นมาให้เป็นน้ำเลยนะครับ
ครับ
แล้วเวลาเขาก็เอามาส่วนผสมกันกับไอ้ ห้ำเฮานะครับคลุกเข้าให้เข้ากันแล้วลองมาปั่นเบิ่งถ้าเพิ่นปั่นได้แล้วก็คือ เฮาก็ปั่นเป็นก้อนเลยบัด
ครับผม โอ้ที่ผมฟังอยู่นี่ส่วนผสมหลักๆมันมีอยู่สี่อย่างนะครับเนาะ
แม่นครับ
มีหัวอาหาร มีห้ำมีพืชผัก
แม่นครับ
แล้วก็กากน้ำตาล
แม่น
สี่อย่างนี่ล่ะเอามาผสมกันแล้วก็ปั้นตากไว้ดนมาได้ครับมาให้ปลากิน
ประมาณ อยู่สามสามมื้อครับก็กินได้
สามมื้อก็กินได้เลย
แม่นครับ
เก็บเก็บไว้ได้โดนบ่ครับไอ้
ได้อยู่ประมาณเดือนพุ่นละครับ
ครับ
เป็นเดือนก็ได้ เพราะว่าม้วนนี่เขาจะเก็บไว้โดนปานใดก็ได้นะครับแต่ว่าขอให้อย่างเดียวคือเฮาเฮาตากให้มันแห้งนะ เฮาจะใส่กระสอบไปเลยก็ได้
ครับ
แม่นครับ
โอ้ถือว่าเป็นอาหารลดต้นทุนเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่นครับ
บัดนี้หลักๆอาหารหลักๆก็ยังมีการใส่หัวอาหารอยู่
แม่นครับก็คือใส่หัวอาหารนี่ก็คือเฮา ให้ยามมื้อเช้าก็อันนี้พากันไปนะครับ
ครับผม
แต่ส่วนมากก็บ่ค่อยได้ให้อาหารปานใดหรอกครับแต่ว่าเฮาก็ ต้องเอามา เป็นส่วนผสมเพิ่นนำนะครับ
โอ้ครับครับเอาบัดนี้ ถ้าเกิดเราเฮ็ดอาหารปั้นก้อนอย่างเดียวเลยปลามันสิใหญ่บ่อ้ายครับ
ใหญ่คือกันครับ
ใหญ่คือกันอ้ายลองเฮ็ดเบิ่งหรือยังครับ
แม่นแม่น ลองมึงเลยครับผม ถ้าเฮาตั้งให้ตั้งแต่อาหารปั้นก้อนนี่ก็คือ ใหญ่คือกันแต่ว่าสิช้าแหน่จักหน่อย
ครับ
สิช้ากว่ากันครับผม
โอ้บ่อปลามีแต่บ่อน้อยๆครับพี่น้องครับเฮ็ดส่ำนี้ปล่อยลงบ่อละประมาณพันตัว กับ พอดีเนาะอ้ายเนาะ มีทั้งหมดประมาณห้าบ่อครับพี่น้องครับ
หาบ่อครับผม
บัดนี้อ้ายปล่อยปลาหมุนเวียนกันจั่งใดครับให้มันมีกินมีขายทั้งปีครับ
นี่ก็คือเฮาเอามาใส่ อนุบาลใส่กระสังนี่ไว้ก่อนครับ
ครับ
เริ่มเฮากับอนุบาลไว้กระสูบบ่อนี่ออกก่อนเนาะ คือเลี้ยงได้ประมาณอยู่ประมาณสามเดือน เฮาก็จะได้ขายแล้วครับผม
ครับ
ถ้าอยากให้เต็มที่ก็อยู่ประมาณสี่ถึงห้าเดือนเขาจะได้กิโลดีกว่าเพราะว่าปลาเขาจะใส่สวยแล้วก็งามนะครับ
ครับผม โอ้แต่ว่าสามเดือนนี่เริ่มได้ขาย
แมน สามเดือนก็มีครับนี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งนี่บ่อนี่ยังบ่ทันถึงสามเดือนสองเดือนนี่
ครับคันบ่อใดเราเริ่มจับขายแล้วเราก็เอารุ่นน้อยมาอนุบาลรอเลย
ทัดกันไป แมนเฮาอนุบาลล่อเลยก็คือเฮาสูบน้ำออกเบิดแล้วก็ เฮาน้ำกลับคืนมาแล้วเฮาก็เอาปลารุ่นของเฮารุ่นหน่อยมาปล่อยลงเลยครับ
ครับ
ก็คือเฮาจะมีเงินหมุนเวียนได้อยู่ตลอดปีตลอดเดือน
บัดนี้ปลาบ่อละหนึ่งพันตัวเราไปขายอยู่ไสครับจั่งทันครับ
ตัวนี้ก็คือตามหมู่บ้านเฮาก็มีครับ
ครับ
แล้วก็มีทานี่ก็ พ่อค้าเพิ่นก็มาเอาคือกันครับ
ครับผม
ตามบ้านเฮาแต่ว่าถ้าขายตามหมู่บ้านเฮานี่ก็ได้อยู่ครับถามขายตามหมู่บ้านเฮานี่ก็ บ่พอขายครับพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้ากินปลาดีนะแถวนี้
ครับครับเพราะว่าหนึ่งพันตัวนี่มันบ่เกินกำลังเนาะอ้ายเนาะ
นี่ แม่น
นี่ครับพี่น้องตักขายโอ้ย <laughs> ตักเอาจั่งซี้เลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นบ่ต้องตึกแหยากครับ
บ่ได้ตึกแหยากครับพี่น้องครับ
โอ้เบิ่งเบิ่ง้โตเพิ่น
โอ บัดนี้นอกเหนือจากปลาดุกที่อ้ายเลี้ยงจำหน่ายแล้วมีปลาหยังอีกครับอ้ายนี่
อยู่นี่ก็สิมีพวกปลาปลานิ่นครับแต่ว่าปลานิ่นสิอยู่ในบ่อปลาร่วมนะครับ
ปลานิลที่อยู่ในบ่อปลาร่วม
แมน
นอกเหนือนั่นจะเป็นปลาดุก
ครับปลาสวาย
ครับ
ปลาสวายนี่ขายได้คือกันครับ
เบิ่งลักษณะของแต่ละบ่ออ้ายน้องนี่จะมี
โอ้ครับ
กระชังอนุบาลปลาสู่บ่อเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่นครับ
มีกระชังอนุบาลปลาสู่บ่อครับกระชังนี่ก็จะเฮ็ดจากท่อ พี วี ซี
แม่นครับท่อพี
โอ้นี่เป็นปลาดุกรุ่นน้อยเนาะอ้ายเนาะ
วี ซี ครับตัวนี้อยู่สองเดือน
นี่คือสิปล่อยลงใหม่ครับพี่น้องครับ
แม่นเฮาก็สิไล่ใส่กันไป
อืม
ตัวนี้ก็สิเป็น จะให้อาหารลดต้นทุน
ครับ
นั่นลงไปเลยพี่น้อง
อาหารปั้นก้อนนี่เฮาใส่ได้กับปลาอีหยังเนี่ยครับไอ้น้องครับ
ได้ทุกปลาครับ
ได้ทุกปลา
แมนแต่ว่าถ้า
เรียก
ถ้าเป็นปลาเข็งมันก็สิก้อนมันจะแข็งนะเราต้องเฮ็ดละเอียดก่อนครับเฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆเนาะปากมันจะน้อย
ครับ อืมครับผม โอ้กินดีแห้งครับพี่น้องครับเดี๋ยวว่างว่างเบิ่งอีกในอ้ายผมก็อยากเห็นอีก <laughs> อาหารปั้นก้อนเฮ็ดลดต้นทุนเด้อครับพี่น้องครับ
แม่น เพิ่นลงไปข้างล่าง นี่ครับเดี๋ยวเพิ่นก็สิขึ้นมากิน
ครับผมเดือนหนึงนี่ได้ปั้นหลายปานใดจังพอกินปลาครับอ้ายนี่
เดือนหนึ่งนี่ประมาณ สิบโลก็พอแล้วครับ
สิบโลก็พอ
แมนเพราะว่าอาหารนี่เฮาโยนลงไปเฮาสิให้ค่ากันไปกับอาหารเม็ดน้ำแน่นะครับ
ครับครับโอ้นี่คือตัวเสริมหมองอันแนวตอดเลนของเขาบ่
แมนแล้วก็ออกกำลังกายไปนำ
<laughs>
ได้ออกกำลังกายให้ปลาเฮานำนะครับ
โอ้แนวเมืองยังสิก็มีความสุขดีเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
โอ้ครับพี่น้องครับนี่ อันนี้
เลยมาเฮ็ดเกษตรจังซี่แหละครับมีความสุขดี
ครับ โอ้ได้มาอยู่กับบ้านได้มาอยู่กับธรรมชาติเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับอยู่กับครอบครัวเฮา
ครับผมเอาตอนนี้นอกเหนือจากว่ามาเฮ็ดเกษตรแบบนี้นี่ไอ้น้องได้เฮ็ดงานบ่ครับ
แต่ก่อนน่ะอยู่กรุงเทพครับแต่ก่อนกับเฮ็ดงานสู่งานอยู่กรุงเทพเพื่อกัน พ่อ พ่อได้ลูกแล้วก็พากันมาอยู่บ้านนะล่าเพิ่นมาก็ว่าสิมา มาคลอดลูกแล้วสิกลับไปใหม่ก็เลยว่าเออ ก็เลยมาอยู่เลยครับ
ครับ
ก็เลยมาคิดว่าเอ้าเราต้องมาเฮ็ดตั้งหลักตั้งฐานแล้วก็อยู่บ้านเฮาเฮาดีกว่าเพราะว่าพื้นที่ก็มีนะ ก็ค่อยเฮ็ดน้อยๆทีเล็กๆทีน้อยๆเอาครับเฮาก็ค่อยเริ่มจาก บ่อน้อยๆก่อนบ่อผยางทดลองเบิ่งว่าเฮาจะเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาประมาณ ห้าร้อย ลองเบิ่งก่อนเฮาเอามากินก่อนนะครับพอเลี้ยงแล้วปึ๊บบ้านนี้ เออมากินได้แล้วก็เลยลองเอาไปขายตามหมู่บ้านเท่านี้ล่ะขายได้ก็เลยว่าเฮาเอาจุดเล็กๆของเฮานี่เอามาเฮ็ดให้มีรายได้ตลอดสิบ่ได้บ่ก็คิดว่า
ครับผม
ก็เลยจากพุ่นแหละครับก็มาเลยก็บ่ได้ไปกรุงเทพจักเที่ยเลย
ก็บ่ได้ไปเลย
แม่นครับก็อยู่บ้านเฮานี่แหละ
โอ้ครับครับได้มาอยู่แบบนี้แล้วเอ้าบัดนี้ มันดีกว่ากันจั่งใดแหน่ครับไอ้น้องครับที่เฮาไปอยู่กรุงเทพกับมาเฮ็ดเกษตรอยู่นำบ้านนี่ครับ
ครับอยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพก็ดีดอกพี่น้องแต่ว่า เฮาก็สิมีมื้อหยุดตั้งแต่วันอาทิตย์เนาะพอเฮามาอยู่บ้านจังซี่เฮาก็ได้อยู่นำครอบครัวนี่ครับเฮาก็ เวลาเฮาก็จะได้อยู่นำไร่นำนานำสวนเฮาสิบ่าวน้องก็ว่ามีความสุขแล้ว เพราะว่าเฮาอยู่บ้านเฮามาเฮ็ดเกษตรจังซี่เฮาก็ได้เงินคือกันครับพี่น้อง
ครับ
ครับ อยู่แบบนี้บ่าวน้องก็ว่ามีความสุขแล้วบ่ถึงไปบ่ฮอดกรุงเทพก็มีความสุขครับผม
ครับผมความสุขนี่มันมาอยู่นำบ้านเฮานี่เองเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับแต่ก่อนก็ดิ้นรนหาคือกันหาทุกอย่างเอาไปเอามากะมาหยุดอยู่นี่แหละครับ
<laughs> ครับ
หยุดที่เฮ็ดป่านี่แหละ
โอ้นี่คือว่าต้นทุนก็ ขอแค่มีที่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นมีทีแล้วเฮาคอยทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ต้องคิดว่าจะ มีหลายๆแล้วค่อยเฮ็ดได้บ่แม่นครับเริ่มจากเงินร้อยเฮานี่แหละครับก็ค่อยทยอยไปเรื่อยๆขยับขยายไปเฮามีบ่อนี่แล้วเฮาขายไปเฮาก็จังซื้อลงมาลงทุนใหม่ค่อยเฮ็ดไปก็สิได้กำไรมันก็สิเห็นไปเองมันนะครับแต่ว่าถ้าเฮาเฮาเอามาคิดเป็นตัวเงินนี่ก็ได้คือกันแต่ว่าก็เลยว่าบ่คิดดีกว่าก็คือมีอยู่มีกินแล้วก็คือว่าแต่เฮาได้ใช้ได้สอยไปมื้อๆเว้นๆไปจังซี่นะครับ
ครับ ครับ
ก็ได้แล้ว
ได้กินได้ใช้ไปเรื่อย
แม่น
นี่คือบ่อนี่ก็ขุดฟรีเด้อครับพี่น้องก็บ่ได้ถือว่าลงทุนครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่
แลกเปลี่ยนครับ
เป็นเป็นแลกเปลี่ยนเนาะอ้ายเนาะเป็นทางเลือกครับพี่น้องครับเพื่อว่าอยากมีบ่อก็เฮ็ดได้
แม่น ครับ
นี่ครับบัดนี้ในตอนแรกที่เฮ็ดงานอยู่จั่งซั้นนี่มีแรงบันดาลใจจั่งใดคือมาเลือกว่าอยากเลี้ยงปลาครับอ้าย
เพราะว่าเป็นคนเป็นคนมักเกษตรอยู่แล้วครับ
ครับอู้พู้นน่ะพี่น้องครับ
เพราะว่าอยู่ไสก็สิมักเฮ็ดเกษตรนั่นน่ะ
ครับ
เลี้ยงปลาแต่ก่อนนี่ก็อยู่กรุงเทพก็ยังอยู่ข้างห้องเฮ็ดก็ยังต้องเลี้ยงปลาพวกปลาหางนกยูงปลาสวยงามจั่งซี้ไว้เพราะว่าเป็นคนมักเลี้ยงอยู่แล้วนะ
อืม ครับผม
ก็เลยมาอยู่บ้านก็เลยนี่ล่ะก็มาเฮ็ดลองเบิ่งว่าเฮาก็มีที่นาที่หยังอยู่ก็มาขุดเฮ็ดเล็กๆน้อยๆเอาไปเอามามันก็ใหญ่ไปเองครับ
ครับ
ค่อยเล็กๆน้อยๆแล้วก็สิขยายไปเอง
ขยายไปเรื่อยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ
รุ่นนี้สิได้ขายแล้วครับนี่สามเดือนนี่
ตอนนี้ไอ้น้องอายุเท่าใดแล้วครับนี่
อายุนี่อยู่ประมาณสามสิบเก้าครับ
สามสิบเก้า
แม่น
คิดว่าสิไปเฮ็ดงานกรุงเทพอีกบ่ครับ
บ่ครับ <laughs> บ่ไปแล้วอยู่บ้านเฮาดีกว่า
อยู่บ้านดีกว่าครับพี่น้องครับ
ครับผม
อู้พู้นนะครับอ่อนซ้อน
อยู่บ้านเฮาก็มีความสุขแล้ว
อ่อนซ้อนปลา
ตัวนี้ก็เป็นปลาเข็งครับ
อันนี้ปลาเค็งบ่ครับนี่
แม่น
โอ้ปลาหมอน้อยครับพี่น้องครับ
แม่น
เอ้าคือเลี้ยงใส่กระชังแบบนี้แล้วเฮามาเลี้ยงใส่บ่อปลาดุกก็ได้คือกันบ่ครับ
แม่นครับตัวนี้เฮาเอามาลงในบ่อปลาดุกเลยครับถ้าลงไปเลยมันสิบ่ได้นะย้านปลาดุกนี่สิกินเพิ่นต้องให้เพิ่นถ้าอยากให้เลี้ยงนำกันได้ก็คือให้ใหญ่ก่อนให้ใหญ่ก่อนแล้วเฮาจังเอาตัวใหญ่นั่นลงนำกันเลยก็ได้
ครับ โอ
เพราะว่าเพิ่นสิใหญ่ทันกัน
้ ครับครับเดี๋ยวหว่านอาหารให้เบิ่งหน่อยครับอ้ายครับนี่
เพราะว่าสิมีปลาดุกนั่นเพราะว่าสิให้เป็นปลาดุกเอามาลงนี่ประมาณสองตัวให้เป็นพี่เลี้ยง
ครับ
ก็คืออยากให้ปลาปลาเข็งเฮานี่แบบบ่ตื่นนะครับ
โอ
ให้เพิ่นมากินอาหารได้ไวได้เก่งกว่า
้ โอ้ หมายถึงว่าเราเอาปลาดุกปล่อยลงกระชังนำสองตัว
แม่นให้เป็นพี่เลี้ยง
ให้มันลึงกัน
ครับก็คือให้แบบให้ปลาปลาเข็งเฮานี่บ่ย้านนะครับบ่ย้านแบบมีหมู่มากินจังซี่ก็มากินเลยน่ะ
ให้ อืม ครับครับครับคือปกติปลาใหญ่ปลาน้อยมันสิตื่นปลาใหญ่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
เวลาให้อาหารปลาน้อยมันสิบ่กล้ามากินครับ แต่ว่าจั่งซี้นี่เป็นการฝึกให้มันลึงกันเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่นครับ
โอ้ ครับพี่น้องครับนี่ครับพื้นที่ย่างมาส่ำนี่แหละครับพี่น้องนี่เลี้ยงปลาแบบหมุนเวียน ทั้งหมดนี่ หาบ่อบ่อละพันตัวบ่อ้ายครับ
แม่นอยู่นี่พันหนึ่งตัวนั้นพันสองครับ
ครับ
ถ้าเป็นบ่อปลาสวายนี่อยู่สี่ร้อยตัวแต่ว่าปลาดุกลงน้ำแล้วปลาดุกกันสองร้อย
สี่ร้อยตัว ครับ
ครับก็สิอยู่ประมาณหกร้อยละรวมลงไปน้ำกัน
ครับผม โอ้เลี้ยงบ่อละห้าเดือนนี่ก็จะมีห้าบ่อหมุนเวียน
แมน
ครับผม เบิดอาหารต่อเดือนนี่จักสอบครับอ้ายครับ
แต่ก่อนนั้นเบิดหลายอยู่เด้ครับประมาณ สามถึงสี่ สอบพุ่นละแต่ว่าคู่มือเฮาได้อาหารลดต้นทุนนั่นเดือนหนึ่งนั่นเดือนหนึ่งนั่นอยู่ประมาณคู่มือนี่โอ้วานสิบ่ได้บ่ค่อยได้ใส่อาหารอาหารเม็ดปานใดครับผม
ครับ
อยู่ประมาณเดือนหนึ่งอยู่ประมาณสอบหนึ่งอยู่เลยครับ
เดือนหนึ่งประมาณสอบหนึ่ง
แมนแต่ว่า
บริบริหารจั่งใดอ้ายครับปลามันคือใหญ่แล้วมากินอาหารเม็ดแค่เดือนละสอบจั่งซี้
เพราะว่าก็คือเฮาแต่ก่อนนี่ก็เริ่มรุ่นน้อยๆก่อนเฮาเฮาต้องให้อาหารอาหารเม็ดก่อนเนาะ
ครับ
พอใหญ่อยู่ประมาณนี้แล้วสองเดือนขึ้นเฮาก็เริ่มให้อาหารก่อนไปนำบ่แม่นว่าสิให้แล้วเพิ่นสิแบบกินให้เฮาเลยนะเฮาต้องฝึกเพิ่นนำนะครับก็คือเฮาต้องเอาอาหารก่อนนะมาลงนำแล้วก็เอาอาหารเม็ดเสริมกันไปก็คือคะกันไป
โอ้ ครับ
ถ้าจะให้อาหารเม็ดนี่ก็คือให้ยามมื้อเช้าต้องให้อาหารก่อนยามมื้อแลง
โอ
เวลาเพิ่น้ เพิ่นชินกับม้วนนี้แล้วบัดก็อยู่กับอาหารนี่ก็บ่ต้องให้เลยก็ได้
ครับ
ให้แต่อาหารก่อนก็อยู่ได้แต่ว่าเพิ่นก็สิสากลัวจักหน่อยเพอทดลองมาแล้วครับ
โอ้ ครับครับนี่อ้ายน้องเลี้ยงแบบนี้ทั้งหมดมาจากรุ่นแล้วครับ ที่เคยทดลองมา
โอ้เลี้ยงนี่มาหลายรุ่นแล้วครับ
หลายรุ่นแล้วเนาะอ้ายเนาะ
แต่เริ่มต้นเลยครับนี่แต่เริ่มแต่เริ่มเลี้ยงปลานี่ก็ลองมาคิดว่าเป็นอาหารมันแพงแห้งนะก็เลยคิดเฮ็ดจังได๋นอเฮาสิลดต้นทุนเฮาได้บ้ากันเนี่ยเบิ่งตามสวนเฮาก็มีอยู่แต่ก่อนก็ให้แต่ห้ำเนาะให้ห้ำว่านลงไปแล้วก็ว่านลงไปเป็นผงมันก็ละลายไปซื่อๆแป๊บเดียวก็เป็นน้ำเฮาเสียไปซื่อๆ
ครับ ครับ
บ้าเฮาสิเฮ็ดจังไดนอก็เลยความคิดเนาะก็เลยว่าไปฉีดป่านะตามตามหนองหั่นน่ะปั่นปั่นเขาเจ้าก็ยังเฮ็ดห้ำห้ำแบบปั่นได้เนาะปั่นเป็นก้อนโยนลงให้ป่าได้ก็เลยเอามาคิดตรงนั้นแหละโอ้เฮาเอาตรงนั้นมาปั่นแล้วก็เอามาสมกับพวกต้นกล้วยต้นม่อนที่ป่าเฮากินดีๆนะ
ครับ
ก็เลยเอามาเป็นส่วนผสมกันก็เอามาปั่นเอามาตากแห้งเอามาทดลองเบิ่งเพิ่นก็กินกินดีบันก็เฮ็ดมาแต่พุ่นเลย
ครับผมนี่ปัจจุบันนี้มีคนใช้อาหารปั้นก้อนนี่หลายหลากหลายแรงครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
ใช้กันเป็นเรื่องปกติแล้วครับพี่น้องครับก็ถือว่าหม้องนี้ก็มาเป็นอีกหม้องหนึ่งที่พาพี่น้องมาเบิ่งตัวอย่างว่าเลี้ยงปลาก็ใช้อาหารปั้นก้อนลดต้นทุนได้คือกันเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
เล้าไก่ไข่ครับพี่น้องครับเลี้ยงไก่ไข่ไว้ถ้ากินไข่บ่อ้าย
แม่นห้าโตก็ได้ไข่เก็บคู่มือได้ครับ
ครับ
ที่นับมานั่นว่ามันสิได้พอสองร้อยฟองแล้วนะ
บ่ครับ
แม่น
เลี้ยงพอห้าตัวจั่งซี้เอาหยังให้เขากินครับอ้ายนะข้าวสารบ่ครับ
แม่นตัวนั้นสิเป็นแหนแดงสมกับห้ำ
ครับ
เพราะว่าแหนแดงเฮาเฮาก็ อันเลี้ยงไว้นะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็สิเป็นหัวอาหารเพิ่นแหละครับแต่ว่าเฮาก็เอามาผสมกันกับข้าวสารเฮา
ครับ
เฮาก็จะได้เพิ่มขึ้นมาได้หลายอีกถ้าให้ตั้งแต่หัวอาหารเพิ่นไปหลายก็
อืม
เพิ่นก็กินกินหลายอยู่เนาะ
ครับ
เฮาก็ต้องเอามาผสมกัน ถ้าบ่มีก็คือแหนแดงกับห้ำก็ได้ครับไข่คือกัน
ได้คือกันไข่คือกัน ไข่หน่อยคือไข่หลายอ้ายครับ
แม่น ไข่นี่อยู่ประมาณ ถ้าสี่โตนี่โอ้ห้าโตนี่เพิ่นสิไข่อยู่มื้อละสี่หน่วย บางมื้อก็
มื้อละสี่หน่วย
บางมื้อก็คะกันไข่ก็ห้าหน่วยก็มี
ครับ
แต่ว่าเฮาเฮ็ดให้พื้นที่ให้มันโล่งไว้นะครับเพราะว่าไก่เพิ่นสิบ่มักแบบ
ครับ
แบบไอ้ มันบ่มีลมผ่านนะครับมันต้องเป็นช่องลมผ่านแหละไก่เฮามันสิบ่เครียด
เขา <coughs> ครับผม
ก็สิไข่ได้ดี
โอ้ จะเป็น ลมผ่านๆเย็นๆมันก็สิมักเนาะอ้ายเนาะเฮ็ดอยู่ใต้ร่มไม้พร้อมพี่น้องครับนี่
แม่นแม่นครับ ครับ
นี่ขึ้นมาข้างเทิงนี่เป็นหม้องเลี้ยงกบบ่ครับอ้ายครับ
แม่นครับผม
เป็นบ่อเลี้ยงกบครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะครับเนาะ
แม่นเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี่ก็เอามาจับคู่ไว้ครับ
ครับ
นี่เพิ่นกำลังโค้มกัน
กำลังโค้มกันครับพี่น้อง
แม่น ต้องฝนตกดีๆแล้วเพิ่นจะโค้มกัน คือตอนนี้เราต้องจับตัวผู้กลับคืนไปครับเพราะว่าฝนบ่ตก
ครับ โอ้ อาศัยผสมพันธุ์กบโดยวิธีธรรมชาติถ้าฝนตกอย่างเดียว
แม่นแม่นครับ ครับผมเพราะเมื่อคืนนี่คือจังฝนรินปอกแวกๆก็เลยเอามาจับคู่กันไว้เลย
ครับ บัดนี้สมได้จักรุ่นแล้วครับนี่
ได้ได้หลายรุ่นนะครับเพราะว่าอยู่ท่วนผลก็มีมีสองบ่อสามบ่อ
ครับ โอ
ถ้าถ้าต้นนี้สิใหญ่แล้วครับได้เดือน
้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทั้งหมดนี่มีจักบ่อครับนี่อ้ายมีจักโตครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นั่น จงไว้หลายอยู่ครับแบบพี่น้องเพิ่นมาเพิ่นก็ มาขอซื้อเอาหน้า
ครับ
ก็เหลืออยู่ สิบคู่นี่ครับ
โอ้ อันนี้กบน้อยๆนี่เพิ่นเพาะเองเด้อครับพี่น้องครับ มี
แม่นครับ
โอ้ ครับผม
นี่กำลังไปเอาน้ำขึ้นมาใส่ในบ่อปลาเอ้ยในบ่อกบเนาะครับเนาะเฮาสูบน้ำจาก ในบ่อคุณครับบ่อปลาร่วมนี่เฮามาเปลี่ยนน้ำก็คือง่ายๆครับ
ครับ สูบน้ำจากบ่อดินขึ้นมาถ่ายของบ่อกบ
แม่นครับ
ไอ้น้องใส่ปั๊มอิหยังดูดขึ้นมาครับนี่
ตัวนี้ก็ซื้อคือใส่ ปั๊มไดโวไพโอเนียของมอเตอร์ครับผม
ของ ไพโอเนียมอเตอร์
แม่นครับ
เป็นปั๊มไดโวใส่งานสะดวกหน่อยเนาะ
แม่นแม่นครับถือไปใส่ก็ง่ายครับก็คือเราเอาไปจุ่มลงในน้ำง่ายๆเลยเพราะว่าเราจะ
ครับ
เราเกษตรกรนี่เราต้องใส่รุ่นนี้ครับมันสิง่ายนะเราก็คือสะดวกสบายน้อยๆกระทัดรัด
ครับ
ก็ถือว่าแห้งครับเบิ่งน้ำเบิ่งหุ่นพุ่งไปบ่ไกล
รดน้ำก็ได้เด้อนี่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับหุดต้นไม้ต้นหยังนี่สะดวกสบายง่ายไปเลย
ครับ เป็นปั๊มไดโวครับพี่น้องครับนี่ ปั๊มไดโวอันนี้เป็นปั๊มที่พี่น้องคนรู้จักเนาะครับเนาะ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้ก็มานำเสนอของยี่ห้อ Pioneer Motor ครับพี่น้องครับ โซนนี้เป็นโซนของการเลี้ยงกบ กบป่าพารวยนี่แหละครับฟาร์มเพิ่นพี่น้องครับ เนี่ย
ครับผม
ฝั่งนั้นจะเป็นนาข้าวครับพี่น้องร่วมกันประมาณหนึ่งไร่พอดี
แม่น ครับ
โดยที่บ่อกบนี่เฮาก็ใช้วิธีการเพาะพันธุ์เอาเอง
แม่น
บ่ได้ซื้อพันธุ์มาจากไสเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
บัดนี้มีจำหน่ายบ่ครับพันธุ์กบนี่อ้าย
เดี๋ยวนี้มีอยู่ครับ เพราะว่านี่กำลังเริ่มกำลังสิได้ส่ำนี้นะครับผม เพราะว่าเพิ่นก็นอกน้ำนำแหน่นะฝนตกดูเพิ่นก็นอก
ครับถูกน้ำฝนเป็นกรดแหน่ก็นอก
แม่นแม่นแม่นครับ เพราะว่าปีนี้เพาะได้หลายอยู่แต่ว่าหากกะ
อืม เปอร์เซ็นต์รอดหน่อย
ก็ว่าเฮ็ด แม่นแม่นเพราะว่าฝนมันตกดู
ครับ ครับผม เอาโอเคล่ะครับ
ครับผม
ไอ้น้องครับบัดสุดท้ายนี่อยากให้ไอ้น้องฝากคำแนะนำผู้อยากมาเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรแบบไอ้น้องนะครับ มีคำแนะนำว่าจั่งใดแหน่ครับ
ครับผมเราก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเนาะเรามีทุนหน่อยก็ถือว่าบ่แม่นว่าเราเฮ็ดเกษตรบ่ได้เด้พี่น้อง เพราะว่าเราก็ค่อยๆเฮ็ดเอาส่ำนี่แหละครับของบ่าวน้องนี่ก็ค่อยเฮ็ดแต่เริ่มต้นก็ทุนบ่ค่อยมีแต่ก่อนเฮ็ดเป็นกระชังบกอยู่นี่เนาะพี่น้องก็ค่อยเฮ็ดเอาครับผมเราก็ขยับจากเล็กๆน้อยๆขยายจากบ่อน้อยๆเราก็ไปเรื่อยๆเกษตรเฮ็ดบ่ยากครับพี่น้องเพราะว่านำบ้านเรานี่ก็เฮ็ดได้ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลนี่ก็มาเฮ็ดคือของบ่าวน้องนี่ได้ถ้าบ่เข้าใจหยังก็บ่ไกลบ่ไกลก็แวะเข้ามานำหาบ่าวน้องได้บ่าวน้องก็ให้ด้วยความแบบมาเรียนรู้อยู่นี่ได้เบิดครับทุกอย่าง
ครับ ยินดีนำเสนอ
ครับผม
<laughs>
ได้เลยครับ
เอาเพื่อพี่น้องบางคนเพิ่นอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลแล้วก็มาเบิ่งบ่ได้นี่ ไอ้น้องมีช่องทางติดตามบ่ครับ
มีอยู่ครับเพราะว่าผมก็เฮ็ดช่อง YouTube อยู่เนาะกบป่าพารวยครับก็เบิ่งเขาทางนั้นได้เพิ่งในเพจก็มีครับ
ครับ
ของบ่าวน้องก็เฮ็ดไว้ครับผม
หรือว่าสองมีข้อสงสัยนี่ โทรมาถามได้บ่ครับ
ได้ครับผม
ได้ที่เบอร์โทรใดครับไอ้น้องครับ
เพราะว่าเบอร์โทรเนี่ยนี่ครับอยู่ของบ่าวน้องเห็นเนาะ
โอ้โห
อยู่นี่เลยครับ
ครับผมทั้งเบอร์โทรทั้งช่องตัวนี้ครับกบป่าพารวยครับพี่น้องครับ
แมนอยู่นี่ครับผม
สามารถเข้าไปติดตามไอ้บ่าวน้องได้เด้อครับเด้อแล้วก็ฝากเรื่องของปั๊มไดโวครับพี่น้องครับ
แมนแมน
สามารถดูดขึ้นมาเปลี่ยนน้ำหรือมาหดต้นไม้ก็ได้ ปั๊มไดโวครับนำเสนอยี่ห้อไพโอเนียสำหรับมื้อนี้ครับ โอเคครับไอ้บ่าวน้องครับขอบคุณหลายๆที่มาแบ่งปันความรู้แล้วก็พามาเดินเยี่ยมชมสวนในมื้อนี้ครับไอ้น้องขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม ครับผม
โอเคล่ะครับ พี่น้องครับ ไปพ้อกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมชาวสวนยุคใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ